ก็เกิดเหตุนะครับ ขับรถไปชน อุบัติเหตุชนให้ผู้อื่นนะมีน้องที่เรียนอยู่ มอแม่ฟ้าหลวงเสียชีวิตสองคนนะครับ เกิดเหตุนี่เป็นรถเกิดอุบัติเหตุก่อนแล้วก็ไปชนน้องเขา เสียชีวิต แต่จากการตรวจวัดแอลกอฮอล์นี่อาตมาก็มีแอลกอฮอล์อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมิลลิกรัมแอลกอฮอล์ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็น เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ แม้จะ รู้สึกว่าควบคุมตัวเองได้ควบคุมการขับรถได้แต่มันก็ผิดในแง่ของกฎหมาย แล้วก็ ยอมรับผิดนะครับยอมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายรับสาภาพมาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับไม่ไม่ไม่คิดจะต่อสู้หรือว่า พาตัวเองให้พ้นจากความผิด
ค่ะ
ยอมชดใช้ค่าเสียหายยอมที่ที่จะ รับกรรมจากผลของการกระทำ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เยียวยาไปแล้วบางบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำอยู่แม้แต่เยียวยาด้านกฎหมายรับโทษทางกฎหมาย ยังรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอกับสิ่งที่เราได้ได้กระทำ
ค่ะ
เพราะการสูญเสียชีวิตถึงสองคนของของลูกผู้หญิงลูกสาวเขาซึ่งซึ่งยังอยู่ในวัยเรียนและเป็นเป็นอนาคตของชาติเป็นที่ พึ่งของพ่อแม่นะฮะมันมันมันยิ่งใหญ่มาก อาตมาเองก็มีลูกอยู่สองคนเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นแม้แต่ยังเล็กยังเด็กอยู่แต่ก็รู้สึกว่าความรักลูกความผูกพันมันมีมากมาย และเราทำความสูญเสียให้ขึ้นเกิดขึ้นกับเขานี่ชดใช้แค่ในแง่กฎหมายอย่างเดียวไม่พอก็เลยตัดสินใจที่จะมาบวชเพื่อเพื่อหวังจะอุทิศ ส่วนบุญหรือ อานิสงส์ของการบวชตรงนี้นะฮะ ให้ไปถึงดวงวิญญาณของน้องทั้งสองคนนะครับก็พยายามทำกิจวัตรของพระสงฆ์ตลอดนะฮะสวดมนต์ภาวนา
ค่ะ
กรวดน้ำอุทิศแผ่ส่วนบุญไปให้กับน้องทั้งสองตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่ที่มันมี
ค่ะ
ก็ตั้งใจแล้วก็มาร่วมกับโครงการของสสสที่จะรณรงค์ให้ผู้ที่ยังยังดื่มอยู่นะครับบอกให้เลิกที่จะดื่มให้มีสติในการใช้รถนะครับการมีสตินี่นะถือว่ามีสติอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นว่าต้องขับรถแต่ว่าอยากเตือนให้ทุกคนมีสติ แล้วก็ อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างอย่างที่อาตมาเป็นอยู่เพราะทำให้เกิดความสูญเสียมากมายมหาศาลจริงๆครับ